บทที่เจ็ดสิบห้า ไม่เป็นไรถ้าเจ้าต้องการกินข้าแต่ตอนนี้เจ้ายังนำเจ้าตัวเล็กมาแบ่งปันเนื้อข้าหรือไม่ นี่มันมากเกินไปแล้ว อย่างไรก็ตามเสือวางลูกไว้ข้างหน้านางเชิดหัวของมันและคำรามใส่นาง เมื่อเห็นปากที่เปื้อนเลือดของเสือสู้ว่านว่านก็กลืนน้ำลายและเอื้อมมือไปบีบจมูกโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นเพียงเพราะกลิ่นคาวจากปากเสือนั้นแรงเกินไปเสือกระวนกระวายและกระวนกระวาย และมันก็คำรามเพื่อแสดงออกเพียงแต่ว่าสู้ว่านว่านไม่เข้าใจอะไรเลย แต่เมื่อนางบังเอิญเห็นลูกเสือตัวนี้นอนตัวสั่นอยู่บนพื้นดินทำให้ดวงตาของนางประหลาดใจมากขึ้นเล็กน้อย นางเงยหน้าขึ้นมองเสือเจ้าหมายความว่าต้องการให้ข้าช่วยลูกของเจ้าเหรอเสือเข้าใจคำพูดของนางทางจิตวิญญาณจริงๆแล้วพยักหน้าพระเจ้า มันน่าทึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่ได้สื่อสารกับเสือแม้ว่าไก่กับเป็ดจะคุยกันแต่สู้ว่านว่านก็ยังตื่นเต้นมาก หลังจากยืนยันว่าเสือโตเต็มวัยไม่ได้ตั้งใจจะคุยกับนางนางจึงหมอบลงและเริ่มตรวจดูลูกเสือบนพื้น พบว่าลูกเสือตัวนี้มีอาการป่วยตั้งแต่แม่คลอดสาเหตุหลักมาจากการพัฒนาของอวัยวะภายในที่ไม่ดี กระเพาะอาหารไม่ดีและการดูดซึมไม่ดีสู้ว่านว่านไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งนางจะกลายเป็นสัตวแพทย์ ลูกของเจ้าไม่ได้หายเร็วนักหรอกมันต้องค่อยๆฟื้นตัวถ้าเจ้าไว้ใจข้าเอามาให้ข้า แล้วข้าจะรับไปเลี้ยง นางไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสือตัวใหญ่ตัวนี้จะเข้าใจหรือไม่พูดสั้นๆก็คือทั้งหมดที่นางพูดจะเข้าใจไหม เสือตัวใหญ่เอียงศีรษะอย่างน่ารักราวกับว่าเขากำลังคิดแต่เป็นเวลานาน เสือตัวใหญ่ก็ก้มหัวลงและโค้งให้ลูกจ้องมองไปที่สู้ว่านว่านด้วยดวงตากลมโตคู่หนึ่งเมื่อมองไปที่มัน สู้ว่านว่านรู้สึกว่าหนังศีรษะของนางมึนงงแต่หลังจากเฝ้าดูอยู่เงียบๆเป็นเวลานาน เสือก็หันหลังและจากไปอย่างไม่เต็มใจแต่หนึ่งก้าวและสามรอบเสือลังเลมากที่จะแยกจากลูกที่อยู่บนพื้น จิตใจของสู้ว่านว่านร้อนรุ่มนางพูดว่าข้าอาศัยอยู่ที่เชิงเขาเจ้าสามารถได้กลิ่นของข้า ถ้าต้องการเห็นเด็กในอนาคตเจ้าสามารถมาที่บ้านของข้าเพื่อดูได้ เสือดูพอใจเหวี่ยงหางของมันและคำรามใส่นางหลังจากผ่านไป สู้ว่านว่านก็ตระหนักได้ว่าคำพูดของนางไปไกลเกินไป ยังไงก็เป็นเสืออยู่ดีเสือเข้ามาในหมู่บ้านผู้คนคงแตกตื่นแน่ๆและนางอาจโดนไล่ออกจากหมู่บ้านในตอนนั้น เฮถูกต้องถูกขับออกจากหมู่บ้านเหตุผลนี้น่าสนใจหรือไม่ที่หลู่เซาชิงจะยอมมอบป้ายประจำตัวให้นาง แผนเด็ดสู้ว่านว่านเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยดวงตาของนางเต็มไปด้วยความสุขนางเอื้อมมือไปลูบไล้ลูกเสือ จากนั้นจึงหยิบน้ำแร่วิญญาณออกมาจากอวกาศและป้อนให้เสือโคร่ง จากนั้นจึงอุ้มลูกเสือโคร่งกลับไปที่หมู่บ้านถ้าพื้นที่ของนางยังเหมือนเดิมและมีทุ่งยา นางจะเอาเสือโคร่งมาใส่ก็ได้น่าเสียดายที่ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว และตอนนี้เก็บได้เฉพาะของที่ตายแล้วเท่านั้น ลูกเสือในมือของนางเป็นเสือโคร่งสีขาวบริสุทธิ์ไม่มีตำหนิบนตัวมันสะอาดราวกับซามอย หากไม่ดูที่หูและหางอย่างระมัดระวังแวบแรกดูเหมือนสุนัขสีขาวตัวเล็กๆวินาทีหนึ่งนางคิดว่าการมีเสือเป็นสัตว์เลี้ยงก็จะดีและวินาทีต่อมาก็ได้ลูกเสือมา พระเจ้าทรงห่วงใยนางจริงๆกลับมาที่หมู่บ้านสู้ว่านว่านเห็นผู้คนมากมายรอบประตูนางขมวดคิ้วและเดินไปมีคนในฝูงชนมองไปรอบๆและบังเอิญเห็นสู้ว่านว่านที่เพิ่งกลับมาจากภูเขา สู้ว่านว่านกลับมาแล้ว ชายคนนั้นตะโกนและฝูงชนที่ส่งเสียงดังก็เงียบไปชั่วขณะ ทุกคนมองไปและเห็นว่านางถือลูกบอลสีขาวอยู่ในอ้อมแขนของนางและทุกคนก็มองด้วยตาที่เบิกกว้าง อยากรู้ว่านางถืออะไรอยู่ในอ้อมแขนของนาง สู้ว่านว่านไม่สนใจการจ้องมองของคนอื่นและเดินผ่านฝูงชนอย่างรวดเร็วหลังจากที่พวกเขาออกไปให้พ้นทาง เมื่อยืนอยู่ที่ประตูนางบังเอิญเห็นสถานการณ์ในสนามซานวากำลังร้องไห้เอ้อหนิวดูโกรธ เฉินเต๋อจ้องมาที่นางมากขึ้นและคนอื่นๆไม่ได้อยู่ที่นั่น ทันทีที่เห็นนางกลับมาซานวาก็วิ่งไปร้องไห้ท่านแม่วูวูวู สู้ว่านว่านอุ้มลูกเสือด้วยมือข้างหนึ่งและอีกมือหนึ่งแตะที่หัวของซานวาเด็กดีอย่าร้องไห้ เกิดอะไรขึ้นเมื่อนางถามคำถามนี้ดวงตาของนางขยับเล็กน้อยและสบเข้ากับคนที่กำลังเผชิญหน้ากับเฉินเต๋อในอีกด้านหนึ่ง เมื่อเห็นเด็กที่มีจมูกสีฟ้าและดวงตาที่บวมอยู่ข้างๆบุคคลที่เผชิญหน้ากัน ดูเหมือนนางจะเดาอะไรบางอย่างได้ ว้าวท่านแม่พวกมันตีพี่ชายก่อนแล้วพี่ชายก็โต้กลับและทำให้ตาของพี่ชายบอดวูวูวู เมื่อได้ยินซานวาพูดขณะร้องไห้ดวงตาของสู้ว่านว่านก็เบิกกว้างทันทีต้าว่าอยู่ที่ไหน ในบ้านขอรับเมื่อได้ยินเสียงสู้ว่านว่านก็ก้มลงและส่งเสือโคร่งให้ซานวาเดี๋ยวก่อนข้าจะเข้าไปดู บัญชีสามารถชำระได้ในภายหลังและตอนนี้นางต้องดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับต้าวาตาบอด แม้ว่าต้าว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้นางแต่ก็ยังคงเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เกิดจากร่างกายนี้และเป็นลูกชายของนาง มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทนได้ที่มาทำร้ายลูกชายของนาง เมื่อสู้ว่านว่านเข้าไปในห้องนางบังเอิญเห็นพี่น้องตระกูลหลู่มาด้วยสีหน้าเศร้าสร้อย ขณะที่เฉินหลานหลานกำลังนั่งอยู่ข้างๆเพื่อตรวจตาของต้าว่าแม้ว่าเฉินหลานหลานเพิ่งเริ่มเรียนแพทย์ แต่นางก็มีพรสวรรค์และสามารถเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างได้อย่างรวดเร็ว และนางสามารถสรุปข้อสรุปได้จากตัวอย่างเดียวและกลายเป็นคนที่เรียนรู้ด้วยตนเองได้เป็นอย่างไรบ้างเมื่อได้ยินเสียงของสู้ว่านว่านเฉินหลานหลานหันกลับมาและพูดด้วยความรู้สึกผิดพี่สาวว่านว่าน ตาของต้าว่ามองไม่เห็นแต่ฉันมองไม่เห็นปัญหา เมื่อได้ยินเช่นนี้สู้ว่านว่านก็ไม่พูดอะไรและรีบเดินไปหาต้าว่า นางไม่รู้ว่าเด็กอยู่กับหลู่เซาชิงมานานได้อย่างไร แต่ในสถานการณ์นี้ต้าวายังคงสงบสติอารมณ์ได้ แต่เมื่อเธอเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าของต้าวา ต้าวาก็สั่นเล็กน้อย เมื่อเห็นสิ่งนี้นางรู้ว่าต้าวากำลังแสร้งทำเป็นสบายดีโดยตั้งใจเพื่อไม่ให้ผู้ใหญ่กังวล สู้ว่านว่านแตะบาดแผลบนใบหน้าของต้าวาเบาๆด้วยความลำบากใจและพูดเบาๆว่า ต้าวาไปที่ห้องปีกตะวันตกกับแม่แม่จะให้ยาแก่เจ้า ต้าวาเม้มริมฝีปากพยักหน้าและกำลังจะลุกจากเตียงด้วยตัวเองแต่เขาเกิดสะดุดล้มและเมื่อเขาลุกจากเตียง เขาก็เดินโซซัดโซเซไปมาเมื่อเห็นเช่นนี้สู้ว่านว่านก็เดินไปหยิบต้าวาขึ้นมา ต้าวาตัวแข็งแล้วดิ้นรนไม่ข้าไม่ต้องการกอดปล่อยข้าไป เขาเป็นลูกผู้ชายที่ซื่อตรงคนอื่นจะกอดได้อย่างไรอย่างไรก็ตามสู้ว่านว่านปลอบโยนเบาๆเฮเพื่อไม่ให้บาดเจ็บอีกแม่จะอุ้มเจ้าไม่ต้องห่วง แม่อยู่ที่นี่ลูกยังมองเห็นได้ลูกยังเรียนได้เหมือนพ่อ คำพูดเหล่านี้เป็นเหมือนยาปลอบใจหลังจากที่ต้าว่ากินยาปลอบใจแล้วเขาก็ไม่ดิ้นรน และอยู่ในอ้อมแขนของนางอย่างเงียบๆเมื่อเห็นสิ่งนี้หลู่เซาชิงมีความรู้สึกแปลกๆในดวงตาของเขาผู้หญิงคนนี้ดูเหมือน แต่ตอนนี้เรายังต้องแก้ปัญหาเรื่องต้าว่า น้องเล็กช่วยข้าด้วยแบกข้าไว้บนหลังข้าจะคุยกับใครสักคน พี่ชายคนรองท่านแน่ใจเหรอ คนพวกนั้นหยิ่งยโสและไม่มีเหตุผลถ้าท่านไปจะมีประโยชน์ไหม ปล่อยให้สู้ว่านว่านจัดการดีกว่าหลู่เหยาลังเล บทที่เจ็ดสิบหก พี่ชายคนรองเรียนมาหลายปีแล้วและคำพูดของเขาเป็นวรรณกรรมมาก หากเขาทะเลาะกับคนในหมู่บ้านเขาจะไม่สามารถชนะการทะเลาะได้แน่นอนและพี่ชายคนรองจะโกรธหลู่เซาชิงมองไปที่หลู่เหยาอย่างเย็นชาพวกเขากำลังรังแกลูกชายของข้าข้าจะไม่ปรากฏตัวได้อย่างไร ข้าเป็นอัมพาตแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะรังแกลูกชายของข้าได้ เมื่อเห็นเช่นนี้หลู่เหยาทำได้เพียงพยักหน้าในเวลาเดียวกันสู้ว่านว่านเดินออกมาจากบ้านหลังใหญ่และมองไปที่ผู้คนในสวนน้ำเสียงของนางเย็นชา เฉินเต๋อช่วยข้าดูแลคนกลุ่มนี้ข้าจะจัดการบัญชีกับพวกเขาในภายหลังถ้าเขากล้าทำให้ลูกชายของนางตาบอด นางจะทำให้พวกเขาจ่ายเป็นสองเท่าเฉินเต๋อยักหน้าหลังจากได้ยินเสียงบีบกระดูกนิ้วของเขาและพูดอย่างดุเดือดอย่ากังวลข้าอยู่ที่นี่ พวกเขาจะออกไปไม่ได้แม้ว่าพวกเขาจะต้องการก็ตาม ผู้คนที่เข้ามาสร้างปัญหาก็ต้องการรีดไถเงินจากตระกูลหลู่ ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ตระกูลหลู่กำลังซ่อมแซมบ้านและพวกเขายังมีเนื้อกินทุกมื้อ จากมุมมองนี้พวกเขาเป็นคนร่ำรวยและมีอำนาจหากพวกเขาสามารถรับเงินก้อนหนึ่งได้ พวกเขาจะไม่ต้องทำงานในทุ่งนาเป็นเวลาหนึ่งเดือน อย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งหมดไม่สนใจว่าครอบครัวของสู้ว่านว่านไม่ใช่แค่ของสู้ว่านว่านเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเฉินเต๋อหัวหน้าโจรที่เข้ามาในหมู่บ้านในตอนนั้นด้วย แม้ว่าเฉินเต๋อจะเป็นคนดี แต่ความเป็นปรปักษ์ก็ยังคงอยู่รอบตัวเขา คนกลุ่มนี้ที่ต้องการรีดไถเงินก็รู้สึกกลัวและอยากจะยอมแพ้ ลืมมันไปซะพวกเขาทั้งหมดมาจากหมู่บ้านเดียวกัน ปล่อยเรื่องต้าว่าของเจ้าทำร้ายสุนัขของข้าไว้เถอะ ไปกันเถอะ เมื่อได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดเฉินเต๋อเย้ยหยันและก้าวไปข้างหน้าสามก้าว ขวางหน้าพวกเขาโดยตรง ข้าบอกว่าไปได้แล้วเหรอ เจ้าเจ้าจะทำอะไร เป็นไปได้ไหมที่ยังต้องการที่จะทุบตีเราต่อหน้าคนมากมาย เฉินเต๋อหัวเราะ ใช่ ถ้าเจ้ากล้าขยับข้าจะทุบเจ้าให้ตายเลย อย่าลืมว่าข้าทำอะไรมาก่อน เขาเป็นหัวหน้าโจรไม่ต้องพูดถึงการทุบตีผู้คนแม้แต่การฆ่าคนเขาไม่ลังเลเลย เป็นครั้งแรกที่ผู้ที่เข้ามาสร้างปัญหาถูกความกลัวตามหลอกหลอน ตอนนี้พวกเขากลัวมาก เราไม่ต้องการเงินใช่ไหมไปกันเถอะ เฉินเต๋อไม่ได้สนใจสิ่งที่พวกเขาพูด เพียงแค่ยืนอยู่ข้างหน้าพวกเขาราวกับเทพผู้พิทักษ์ประตู สู้ว่านว่านเพิ่งบอกว่าพวกเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไป ถ้าเจ้าขยับอีกข้าจะหักขาเจ้า คำพูดของเฉินเต๋อเหมือนภูเขาที่ท่วมท้นกลุ่มคน ในเวลานี้หลู่เซาชิงก็ออกมาด้วยเมื่อเห็นรูปลักษณ์ของเฉินเต๋อเขารู้สึกอิจฉา ผู้ชายรู้จักผู้ชายดีที่สุด ถ้าผู้ชายไม่สนใจเขาจะเชื่อฟังสิ่งที่เจ้าพูดได้อย่างไร หลู่เซาชิงขมวดคิ้วอย่างไม่มีความสุข และดวงตาของเขาเย็นชา เฉินเต๋อสุภาพบุรุษพูดได้แต่ไม่เคลื่อนไหว พวกเราทั้งหมดอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ถ้าเจ้าทำไม่ได้ก็อย่าทำ นี่เป็นครั้งแรกที่เฉินเต๋อได้ยินหลู่เซาชิงคุยกับเขา เฉินเต๋อชำเลืองมองไปด้านข้างที่หลู่เซาชิงที่หล่อเหลาหาที่เปรียบมิได้ และความรู้สึกต่ำต้อยก็พลุ่งพล่านขึ้นในหัวใจของเขา แต่เมื่อเขาคิดว่าสู้ว่านว่านไม่มีความรู้สึกกับหลู่เซาชิงอีกต่อไป เขาก็มีความมั่นใจอีกครั้ง หลู่ซิ่วไฉเป็นสุภาพบุรุษแต่ข้าไม่ใช่ข้าไม่ใช่คนใจดีต่อคนเหล่านี้ ดังนั้นข้าจึงทำได้แต่แบบนี้เท่านั้น นอกจากนี้คนในหมู่บ้านหลักพวกเขารังแกต้าว่า ข้าต้องทำให้พวกเขาชดใช้ เฉินเต๋อกัดฟัน เมื่อเห็นว่าเฉินเต๋อเป็นห่วงลูกชายของเขามาก ซึ่งเป็นคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเขา หลู่เซาชิงจึงคว่ำโถขี้อิจฉาทันที และพูดด้วยน้ำเสียงไม่ดี นี่คือลูกชายของข้าไม่ใช่ของเจ้า ข้าจะทำอย่างไรข้ารู้ว่าต้องทำอย่างไร สู้ว่านว่านยั่วยวนได้จริงๆเขาไม่รู้มาก่อนเมื่อมองดูตอนนี้ สู้ว่านว่านเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถมาก ครั้งนี้นางยั่วพี่ชายและน้องสาวของหัวหน้าโจร ใครจะไปรู้ว่าครั้งต่อไปนางจะยั่วผู้ชายแบบไหน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้หน้าอกของหลู่เซาชิงรู้สึกแน่นและเขามองไปทางห้องปีกตะวันตกรู้สึกเสียใจมาก เมื่อเห็นสิ่งนี้เฉินเต๋อเพียงแค่เหลือบไปมองไม่ได้สนใจมันมากนักและยังคงยืนอยู่ต่อหน้าคนเหล่านี้ ตราบใดที่คนเหล่านี้เคลื่อนไหวเขาก็จะเคลื่อนไหวตามไปด้วย หลู่เซาชิงกลั้นหายใจกระตุ้นให้หลู่เหยาพาตัวเองไปต่อหน้ากลุ่มคนจากนั้นจึงเริ่มให้เหตุผลกับพวกเขา ในเวลานี้ห้องปีกตะวันตกสู้ว่านว่านรักษารอยแผลบนใบหน้าของต้าวาก่อนแล้วจึงไปตรวจตา แม้ว่าห้องผ่าตัดในพื้นที่จะยังไม่สมบูรณ์แต่ห้องตรวจก็ยังอยู่ ด้วยความช่วยเหลือของอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย นางค้นพบว่าต้าวาตาบอดนั้นเกิดจากลิ่มเลือดในสมองซึ่งบังเอิญไปกดทับจอประสาทตาแต่นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ตราบใดที่ดูแลมันอย่างดีสัก สองถึงสาม วันและเมื่อลิ่มเลือดหายไปต้าว่าก็จะค่อยๆฟื้นตัว ต้าวาจากนี้ไปเจ้าต้องดูแลมันให้ดีอย่าขยับไปไหนอีกไม่กี่วันเจ้าจะมองเห็น หลังจากพูดจบนางก็หยิบชามน้ำแร่จิตวิญญาณออกมาเจ้าดื่มน้ำนี้ น้ำแร่จิตวิญญาณสามารถรักษาได้ทุกโรคและโดยธรรมชาติแล้วยังสามารถทำให้ลิ่มเลือดในสมองของต้าวาค่อยๆหายไปได้ด้วย ครั้งนี้ต้าว่าไม่ปฏิเสธเพราะเขามองไม่เห็นเขาจึงปล่อยให้นางป้อนน้ำให้เขาเท่านั้น เมื่อสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนอย่างสุดขีดของการดูแลตัวเอง จมูกของต้าวาเจ็บและดวงตาของเขามีความชื้นเล็กน้อย เมื่อเห็นดวงตาที่เปียกชุ่มของเขาสู้วานวานก็ยื่นมือไปสัมผัสใบหน้าของเขาอย่างเป็นทุกข์อย่ากังวลไป ที่รักแม่จะช่วยให้เจ้าได้หนี้ก้อนนี้คืนอย่างแน่นอน ในเวลานี้นางได้ยินเสียงทะเลาะกันข้างนอกและยังได้ยินคำพูดโน้มน้าวใจดีของหลู่เซาชิง ในขณะที่ระงับความโกรธของเขานางส่ายหัวโดยไม่พูดอะไรหลู่เซาชิงชายคนนี้เพิ่มความวุ่นวายจริงๆ หากผู้คนเต็มใจที่จะใช้เหตุผลจริงๆทำไมต้องรบกวนผู้คนมากมาย หลังจากที่สู้ว่านว่านป้อนน้ำให้เด็กกินแล้วนางบอกให้เขานอนลงบนเตียงและออกไปสสางบัญชีกับคนเหล่านั้นด้วยตัวเอง ผู้หญิงเลวเมื่อได้ยินเสียงตะโกนของต้าว่า สู้ว่านว่านหยุดชั่วคราวเกิดอะไรขึ้นต้าวากัดริมฝีปากล่างของเขาลังเลและตะโกนครั้งแล้วครั้งเล่าอย่าทะเลาะกันเลยถ้าทำได้ข้า ข้าก็ไม่อยากให้ท่านได้รับบาดเจ็บต้าวาไม่ได้พูดประโยคนี้เขาไม่สามารถพูดแบบนั้นกับนางได้เมื่อสู้ว่านว่านได้ยินเช่นนี้มุมปากของนางก็ยกขึ้นโดยคิดว่าลูกชายคนโตของนางเป็นห่วงนาง อย่ากังวลพวกเขาไม่สามารถเอาชนะแม่ได้และไม่มีทางให้เหตุผลกับคนเหล่านี้ เพียงแค่ฟังการสนทนาของพ่อของเจ้ากับพวกเขาแล้วเจ้าจะรู้ หลังจากพูดจบสู้ว่านว่านก็พับแขนเสื้อแล้วเดินออกจากห้องปีกตะวันตก เมื่อนางออกมานางบังเอิญเห็นหน้าหลู่เซาชิงแดงก่ำด้วยความโกรธและสายตาเย็นชา แต่เขาไม่สามารถทำอะไรกับคนกลุ่มนี้ได้ เขาพูดอย่างสุภาพและช้าๆและเขาพูดถึงเรื่องนี้ตลอดทั้งวัน คิดว่าจะจับกุมกลุ่มผู้เผชิญหน้าได้เพียงแค่ใช้คำพูดใช่หรือไม่ เมื่อผู้ชมเห็นสู้ว่านว่านปรากฏตัวพวกเขาก็ส่งเสียงเชียร์ทันที การแสดงที่ดีมีไม่มากนัก สู้ว่านว่านหาวและพูดว่า พวกเจ้าคุยกันมานานแล้วเสร็จหรือยัง มันเปลืองน้ำลายแค่ทุบตียังมีประโยชน์กว่า เมื่อได้ยินเช่นนี้หลู่เซาชิงก็ชำเลืองมอง สู้ว่านว่านผู้หญิงควรได้รับการสงวนไว้ สู้ว่านว่านหันกลับมามองด้วยความขยะแขยง เจ้าให้ข้าสงวนตัว เหมือนกับว่าข้าขอให้เจ้าทุบตีใครสักคน มันเป็นไปไม่ได้เลย หลู่เซาชิงหมดคำพูด หลู่เซาชิงกล่าวว่า แต่เจ้าไม่สามารถทำได้ตลอดเวลาใช่ไหม หากเจ้ามีอะไรจะพูดเจ้านั่งลงและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้หรือ